รีวิวขนมจากร้านคุณลุงที่โรงเรียน ไปดูกันเลย
Fairy MomofTwo.
อันนี้เป็นขนมที่อันดาอยากกินที่ร้านคุณลุง ร้านขายขนมที่โรงเรียน อันนี้เป็นอะไรครับ
แล้ว เป็นเยลลี่หนอนวันนั้นอดซื้อเพราะว่าหมดถุงกล่อง
โอ้หรอแล้วข้างในมันเป็นยังไงช่วยแกะให้ดูหน่อยได้ไหม
อย่างนี้นะเดี๋ยวโชว์ นี่ไง
โอ้โหเยลลี่หนอน
สวยป่ะ มันสวยป่ะ
มีกี่ตัวครับน่ะ
มีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าตัว
มีห้าตัว five pieces
แล้วดูสิ ข้างหน้าก็เป็นรูปต่างๆ
แล้วราคาเท่าไหร่ครับ
แล้วก็เท่า ยี่สิบบาท
ห้าบาท
<laughs> ยี่สิบบาท
เดี๋ยวพี่อันดาจะชิมให้เราดูว่ารสชาติของเยลลี่หนอนเป็นยังไงนะครับ ถึงคราวที่พี่อันดาจะชิมเยลลี่หนอนแล้ว เดี๋ยวคุณแม่จะแกะให้ กินทีละหนึ่งตัว ยี่ห้อ ยุปปี้ นีออนสติ๊ก ลองชิมซิว่ามันรสชาติเป็นยังไง
อร่อยเปรี้ยว
ยังไม่ได้กินเลย ชิมก่อน กินทีละนิดสิ กินทั้งอันเลยเหรอ กัดกินทีละนิดก็พอ อันดาอยากกินมากนะคะ คราวที่แล้วจะไปซื้อร้านคุณลุงของหมด รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยแล้วก็หวาน
ผ่านไหมครับ
หวาน
ผ่านครับ เลิกเรียนวันนี้ พี่อันดาได้อะไรจากร้านคุณลุงมาครับ
ขนมปักกี้
ขนมป๊อกกี้เวเฟอร์สตรอเบอรี่สิบบาท เดี๋ยวกลับไปชิมที่บ้านนะ
สิบ สิบบาทมันเยลลี่หนอน
เยลลี่หนอนห้าบาท เดี๋ยวเรากลับไปชิมที่บ้านกัน
สวัสดีครับไปไหนพี่นาตามารีวิว
เวเฟอร์สตรอเบอรี่ที่ได้มาจากร้านคุณลุงวันนี้อ่ะ
เจอ
เดี๋ยวเราให้อันดาชิม แล้วบอกว่าชอบหรือเปล่า อ่ะ เอาเลย How to say
กบกันหรือเปล่าแม่
อ่ะ ถือกินเอง หยิบขึ้นมา
ฮึบ จับ เหมือนแน่นๆฮ่าฮ่า
รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
แน่น
ยัมมี่ไหม
เหลือเจ็ดอ้าฮ่าฮ่า
ไหนคุณแม่ชิมหน่อย
ฮ่าแต่ตรงนี้มันแน่นๆอ่ะเหมือนจะแน่นเลย
เออ คือว่า Very เหนียวเลย คาดว่า ลมน่าจะเข้า อันนี้ไม่ผ่านนะคะ เพราะจริงๆเวเฟอร์มันต้องกรอบ อันดา this one ไม่ผ่าน แอดแอด ต้องกินขนมที่เป็นแบบซีล อันเนี้ยมันเหมือนซีลมาไม่ดี เหนียวมาก ไม่ work เลย เหนียวมากเนี่ย คุณแม่ คุณแม่บีบไปเนี่ย หรือว่าเก่าด้วย อันนี้ไม่ผ่านนะ ไว้รอดูอันต่อไปว่า ขนมคุณลุงจะเป็นยังไงค่ะ ดูเซี่ยวอะไรดีครับ ไอเอาไหนหยิบเลยครับ ถามคุณลุงเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทลูกห้าบาทครับ
ขอบคุณครับเลย
ไปครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ไป วันนี้ได้อะไรมาโชว์ให้ดูหน่อย โอโจ้สตรอเบอรี่ แก้ตัวเดี๋ยวไปชิมที่บ้านกันว่าอร่อยไหม ยัมมี่
จำไม่
อันนี้ผ่านไหมคะ
ค่ะ
ผ่านค่ะ
อืม
กินหมดด้วยความรวดเร็วเลย ชอบไหมครับรสสตรอเบอรี่
ว่าแต่ว่าหัก
มันหักใช่ไหม เดี๋ยวเรารอดูคราวต่อไปว่าพี่อันดาจะเลือกขนมอะไรจากร้านคุณลุงที่โรงเรียนกันนะครับ วันนี้พี่อันดาเลือกน้ำส้มของ เอ็ม แอนด์ เค จากร้านคุณลุงมาราคาเท่าไหร่นะ สิบสาม บาท วันนี้กินของแพงกว่าทุกวันเลย ปกติ ห้า บาท เดี๋ยวเราจะให้พี่อันดาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมเลยว่ารสชาติเป็นยังไงถูกใจไหม
ถ้าทำไมไม่เข้าอ่ะ
ได้ไหม
ไม่เข้าอ่ะ
อ๋อ เขามีเม็ดเยลลี่ข้างในด้วยหรือเปล่า อ่ะไหนลองสิ อ่ะลองสิอ่ะ
มีมีเยลลี่ข้างในด้วยจริงด้วย
แล้วรสชาติเป็นไงลูก
อร่อย
อร่อยถูกใจวันนี้ผ่านไหมคะ
ค่ะ
ผ่านนะครับจิ๊ดน้ำส้มมีผงบุก เอ็ม เค ไปดูขนมคุณลุงก่อนกลับบ้านค่ะ ไม่รู้วันนี้พี่อันดาจะเลือกอะไร จะเลือกอะไรคะอันดา วันนี้อันดาดูของแพงนะคะ เป็น orange juice น้ำส้มน่าจะเป็นน้ำส้มสด ราคา ยี่สิบห้า บาท คุณแม่หยิบเงินไปแค่ สิบห้า บาท เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเดินกลับไปเอาเงินที่รถเพิ่ม เดี๋ยวให้อันดาไปจ่ายเงินให้คุณลุงที่ร้านกันค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ได้น้ำส้มขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ได้น้ำส้มแล้ว เราไปกินน้ำส้มกัน ชิมเลยครับ เป็นไงมั่ง
อร่อย
อร่อยเหรอ ผ่านไหม
ผ่านแต่ว่ามีเม็ดติดหนึ่ง
มีเม็ด มีเนื้อส้ม งั้นน้ำส้มคั้นผ่านนะ ผ่านไหมครับ ผ่านนะคะ เวลาจะกินต้องทำอะไรครับ
ต้องต้องเขย่าให้มันละเอียดให้ให้ให้มันเป็นบับเบิ้ลอย่างนี้
อ๋อ ให้เป็นบับเบิ้ล
มันเป็นละเอียดละเอียดอย่างนี้ก่อน
โอเคไป
ไม่กิน
วันนี้น้ำส้ม orange juice คั้นสดอร่อยมากเลย
แต่ว่าอันนั้นไม่อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
I love you. You're a really great brother, Anda.